ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ครับเราก็จะมาอัปเดตข้อมูลของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่งจากทาง Honda ที่น่าจะล้อไปกับกระแสของ All New Honda CBR 600 RR ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้กันอย่างพอดีพอดี นั่นก็คือเรื่องราวของเจ้า Honda CBR 750 RR ที่เพื่อนๆกำลังเห็นกันอยู่ในขณะนี้ ซึ่งข้อมูลในเบื้องต้นนั้นมันก็เป็น concept bike ที่ถูกออกแบบด้วยการเอาดีไซน์ของรถมอเตอร์ไซค์ตระกูล CBR หลากหลายรุ่นมารวมไว้ด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับดีไซน์ของ Honda CBR 1000 RR ที่ยังขายกันอยู่ในตอนนี้ณประเทศไทย ไล่ตั้งแต่ชุด fairing ครึ่งหน้าที่ลอกเลียนแบบมาอย่างชัดเจน ไม่เว้นแม้กระทั่งชุดโคมไฟหน้าแบบโคมไฟคู่ ที่มีการออกแบบชุดปากท่อ ram air ไว้ด้านข้างของไฟหน้าทั้งสองฝั่ง ไม่เพียงเท่านั้นตัวดีไซน์ของชุดเฟรมและถังน้ำมันเองก็ยังดูเหมือนว่าจะเป็นแบบเดียวกับ CBR 1000 RR รุ่นดังกล่าวด้วย ขณะที่ลักษณะของชุด fairing ท้ายก็จะดูมีความปราดเปรียวเป็นพิเศษ ซึ่งลักษณะดีไซน์แบบนี้ก็จะดูเหมือนกับตัว CBR 250 RR และในส่วนของชุดล้อหน้าหลังก็จะเป็นแบบ 5 ก้านตัว Y ซึ่งจะเหมือนกับตัว CBR 650R รุ่นปัจจุบัน แต่แม้ว่าระบบกันสะเทือนด้านหน้าของมันจะเป็นแบบตะเกียบคู่หัวกลับ ที่นิยมใช้เหลือเกินใน CBR ยุคปัจจุบันทว่าชุดสวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนคู่ของมันนั้นก็มีดีไซน์ที่ไม่เหมือนกับรุ่นพี่คันไหนเลยทั้งสิ้น เพราะไม่ใช่แบบแขนตรงหรือว่าแบบดามบน แต่เป็นแบบ gull wing หรือว่าปีกนกพับขึ้นด้านบน ซึ่งนิยมใช้ในรถมอเตอร์ไซค์พิกัด 150-300 ซีซีของค่ายอื่นๆมากกว่า ด้านเครื่องยนต์ของเจ้า CBR 750 RR คันนี้ก็แน่นอนครับว่าจะต้องเป็นบล็อก 4 สูบเรียงพิกัด 750 ซีซีซึ่งในเบื้องต้นนั้นทางผู้ออกแบบไม่ได้มีการระบุไว้ว่ามันจะเป็นบล็อกที่ต่อยอดมาจากเครื่องยนต์บล็อกใดกันแน่ ระหว่างบล็อก 4 สูบเรียงรอบจัด 599 ซีซีของ CBR 600 RR บล็อก 4 สูบเรียง 649 ซีซีของ CBR 650R ที่ถูกขยายความจุเพิ่มขึ้น หรือจะเป็นบล็อกของซุปเปอร์ไบค์ตัวท็อปอย่าง CBR 1000 RR ไม่ก็ CBR 1000 RR รุ่นล่าสุดที่ถูกลดขนาดความจุลง แต่สุดท้ายเราต้องขอเฉลยกันไว้ก่อนเลยนะครับว่าเจ้า Honda CBR 750 RR Concept คันนี้ เป็นผลงานที่ทางสำนักออกแบบในอินโดนีเซีย ได้ทำขึ้นมาเพื่อเสนอไอเดียของตนเองเท่านั้นไม่ใช่รถที่ทาง Honda บริษัทแม่ทำขึ้นมาเองใด ๆ ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆถามว่าแล้วมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงไหม อันนี้เราต้องขอบอกในเบื้องต้นเลยครับว่า มีโอกาสน้อยมากๆ เว้นเสียแต่ว่าพวกเขาอยากจะให้กำเนิดตัว CBR 600 RR ที่มีการบลัฟคู่แข่งในคลาสซูเปอร์สปอร์ตณปัจจุบันอย่าง Yamaha YZF R6 และ Kawasaki ZX6R ที่บลัฟคู่แข่งอยู่แล้วด้วย CC ที่มากกว่าชาวบ้านถึง 37 cc แต่นั่นก็ไม่ใช่แนวทางในการทำตลาดที่ผ่านๆมาของทาง Honda อยู่ดีครับ เพราะพวกเขามักเล่นงานคู่แข่งแบบตรงๆตัว ยิ่งกับคลาสรถที่มีผลต่อการแข่งขันในระดับประเทศหรือว่าระดับโลก อย่างเช่นคลาสซูเปอร์สปอร์ตที่จะต้องมีพิกัดไม่เกิน 600 ซีซี พวกเขาก็น่าจะไปชูจุดเด่นในเรื่องของฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่นำสมัยกว่าคู่แข่งซะมากกว่า เพราะฉะนั้นเราจึงขอสรุปแบบสั้นๆเลยนะครับว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนกำลังรอคอยการมาของ CBR 750RR คันนี้อยู่แล้วก็รอคอยกันไปยาวๆครับ หรืออันที่จริงเนี่ยควรจะรอให้ CBR 600RR ถือกำเนิดขึ้นจริงๆ อย่างที่เป็นข่าวในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานี้ก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีว่าทาง Honda มีแผนจะต่อยอดมันให้มีขนาดความจุใหญ่ขึ้นเป็น 750 cc เผื่อพวกเขาอาจจะอยากออกแบบให้มันเป็นคู่แข่งสายตรงกับ Suzuki GSX R750 ก็ได้ แต่นั่นก็น่าจะใช้เวลาอีกหลายปีเลยล่ะครับ กว่าจะมีเรื่องราวของรถคันนี้ออกมาให้ได้ยินกันอีกที สุดท้ายนี้เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไปจากพวกเราทีมงาน MotoRival ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following พร้อมกด See First Fanpage Facebook MotoRival ไว้ด้วยนะครับ และสำหรับในวันนี้กระผมแอดมินจอ MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปอีกเช่นเคย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ